หนักอ่ะ เดี๋ยวคุยภาษาน้องอ่ะ งอ งองอ
สวัสดีค่ะ พี่ๆทีมงานทุ่งแสงตะวันมักจะถูกถามอยู่เรื่อยๆเลยนะคะว่า ทุกวันนี้เด็กๆในชนบทใช้ชีวิตยังไงกันบ้าง ก็มีค่ะ บางวันอยู่บ้านนั่งอยู่หน้าจอทีวี หน้ามือถือ แต่ก็มีบางวันมีโอกาสออกไปวิ่งเล่นในพื้นที่กว้างๆได้มากกว่าเด็กๆในเมืองนะคะ โอกาสแบบนี้เราอยากจะเล่าให้ฟังค่ะ ไปกันที่อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีค่ะ ฟลุกกับมะนาวเป็นเพื่อนซีชอบชวนกันไปเที่ยวเล่น เอ๊ะแต่ละวันถ้ามีวันว่างเด็กๆทำอะไรกันบ้าง ตามไปดูค่ะ
วันนี้ตกปลากันนะ ตกปลา ตกตรงไหนนู้นเหรอ แล้วก็เลย แล้วห้ามใส่รองเท้าลงมามันเละ เดี๋ยวเบ็ดวางนะ พยายามห้ามโดนตะขอ
มะนาวและฟลุก ชอบมาเที่ยวเล่นแถวนี้ค่ะ เด็กๆอยู่บ้านหนองโก อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ใกล้ๆบ้านมีฝายซับน้อย ที่ชาวบ้านพึ่งพาหาอยู่หากิน เด็กๆชอบตามผู้ใหญ่มาจับปลาช้อนกุ้งเก็บบัว วัยนี้ไปไหนมาไหนไปกับผู้ใหญ่ปลอดภัยกว่าค่ะ วันนี้คุณยายของมะนาวเป็นคนนำทีม คุณยายคนึงค่ะ
เดี๋ยวต้องทำตรงนี้ให้มันตึงก่อน
นะ
ตึง
หมุนหมุนหมุนเข้าไปอีกหมุนเข้าไป
โอเคตึงแล้วหมุนเลย
โอ้ไม่น่าติดกอบัว เอาล่ะ งานนี้งานเข้า
แถวนี้ตกปลาไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะ มาลองแล้วก็คิดว่าขยับไปอีกนิดนึงดีกว่าค่ะ
ที่ย้ายมาตรงนี้เพราะว่าตรงนั้นมีบัวเยอะเลยครับ พอเวลาขว้างไป มันก็จะไปติดบัวเราก็ต้องลงไปแก้ครับ เราเลยย้ายมาตรงที่โล่งๆไม่มีบัวครับ มันเป็นน้ำอย่างเดียวเลย
ได้ที่ได้ทางเหมาะเจาะแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ต้องมาลุ้นกันว่า วันนี้เด็กชายฟลุกจะได้ปลากลับบ้านไหมนะ
การหาปลาตกปลาก็ สิ่งที่ใช้อย่างแรกก็คือสมาธิครับ ตกปลาก็ต้องรอปลามันมากิน แต่ถ้าใครดวงดีก็อาจจะได้ปลาครับ เดี๋ยวผมจะปาให้ดูครับ มันได้อะไรมาด้วยเนี่ย สาหร่าย ปลาไม่เกาะแต่เกาะสาหร่าย เบ็ดตกปลานี่มันยังไงเนี่ย เกาะปลามามั่ง ครับมันล่อล่อให้มันตาม กบมา ก็ล่อล่อล่อมันมา แล้วก็ช้าๆให้มันนังแป๊ะๆมันก็จะรู้ว่ากบ มันก็จะงับ กิน ชอบมาที่ฝายเพราะว่ามาตกปลา บางครั้งก็ได้ปลาหมอมั่งปลาแต่ก็มาหว่านแหก็ได้ปลากระซิวตัวน้อยๆไปทอดกินครับ อร่อยกรอบๆ ได้มา เที่ยวเล่นและแถมที่นี่ลมเย็นครับ แต่ถ้าแดดออกก็มีต้นใหญ่ๆที่มีร่ม และก็ชอบมาตกปลามาเล่นน้ำเวลาร้อนๆครับมากับเพื่อน
แต่ละฤดูกาลระดับน้ำแตกต่างกันไปการหาอยู่หากินก็ต้องปรับตัวไปด้วยค่ะ
ถ้าฤดูฝนน้ำก็จะขึ้นเยอะมากเลยครับมัน ท่วมที่เรายืนเลยครับแต่ถ้าฤดู ฤดูแล้งก็น้ำก็จะลด มันก็ไม่ลึกครับ ตรงนี้ก็จะแห้งไปเลย แต่ปีนี้เป็นหน้าฝนแต่ฝนไม่ตกครับมันเอาแค่ริน รินหน่อยเดียวแล้วก็หยุดไปเลยครับถ้าฝนเยอะๆถ้าน้ำมันท่วมขึ้นมาปลาก็จะย้ายมาอยู่ตรงแถวๆนี้ครับเพราะว่าปลามันอยู่น้ำลึกกันมันไม่ชอบอยู่น้ำตื้นเพราะมันรู้ ว่ามันจะโดนคนจับ อย่างเช่นสาหร่ายพวกนี้ก็จะมีปลากระซิวน้อยๆพวกกุ้งเต้น มาอยู่ตรงนี้ครับมันจะแอบอยู่ตรงสาหร่าย ควานขึ้นมาก็จะเห็นแล้ว
ยายหนูอยากได้เบ็ดอีกอัน
เดี๋ยวไปตัด เดี๋ยวไปหาให้
ไม่มีเบ็ด แต่มีป่าไผ่ ทำเบ็ดง่ายๆใช้เองได้ค่ะ
ตัดก้อนไหนอ่ะ
แล้วก็นี้เนี่ย
ตัดเลย ไหนเลือกอันอ่อนอันแก่ยังไงเหรอยาย
ก็เอาอันที่ว่าพอมันไม่หักอ่ะ
อืม
เอาอันน้อยๆมันต้องไม่หนัก นี่กิ่ง เอาอีกอันไหม เอาไหม
เอา แล้วอันนี้ไปเหรอ ดูดิ ลูกปุ้มมันลอยเข้าฝั่ง เบ็ดเราต้องใส่เหยื่อลงไปค่ะ แล้วก็ เอาไว้ข้างหลังแล้วก็โยนไปให้ไกลๆค่ะ แล้วก็รอจับมันไว้ พอเราแล้วเราก็นั่งรอนิ่งๆ พอหัวเหยื่ออันนี้มันมันโดนกดลงไปแล้วเราก็รีบยกขึ้นเลยค่ะ พอลูกมันจมน้ำแล้วเราก็รีบยกเลยค่ะ ปลามันกินแล้วค่ะ
ต้องเงียบๆหน่อยนะคะ
เมื่อกี้มัน ปลามันมากัด เหยื่อเหลือครึ่งอันเอง ตอนแรกมันเยอะกว่านี้อ่ะ ดูสิมันเหลือน้อยมากเลย ปลามันกินไปแล้ว ถ้าเราเสียงดังปลามันจะไม่มาเกาะเลยค่ะ มันได้ความสงบแล้วมีสมาธิด้วยค่ะ บางรอบก็ได้บางรอบบางทีก็ไม่ได้ค่ะ วิธีการเหวี่ยงก็จะเหวี่ยงอย่างนี้นะคะ เอาไว้ข้างหลัง ปู ไปแล้ว ไปเลย
ปักเบ็ดไว้ ระหว่างรอปลามาติดเบ็ด เด็กหญิงมะนาว ขอไปทำภารกิจสำคัญ ก็คือ เป็นพี่เลี้ยงวัวค่ะ แต่ละวันต้องหาเกี่ยวหญ้า ช่วยรับผิดชอบ ดูแลวัวที่บ้าน มะนาวบอกว่า มาถึงฝายซับน้อยทั้งที ห้ามกลับบ้านมือเปล่าค่ะ
มันกินเก่งมากเลยค่ะ วัวจะชอบหญ้าสดมากกว่าหญ้าแห้งค่ะ เพราะว่าหญ้าสดช่วยบำรุงร่างกายของวัวได้ด้วยค่ะ ต้นเล็กๆแบบนี้ก็กินค่ะ ต้นใหญ่ๆแบบนั้นก็กินได้ค่ะ มันกินจนน้ำลายมันไหลออกมาเลยค่ะ เราจะต้องหาที่ที่เราจะตัดใน กำเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัด สูงๆเงี้ย ไล่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเลยค่ะ ต้องระวังเคี้ยวบาดมือแบบนี้เลยค่ะ โดนไปแล้วค่ะ หญ้าถ้าฤดูร้อน น้ำแห้งแล้งหญ้าที่นี่จะเหี่ยวตายหมดเลยค่ะ แต่ถ้าฤดูฝนหญ้าจะสดใหม่อร่อยค่ะ
ได้หญ้าไปให้วัวแล้ว แต่จะได้ปลากลับบ้านไหม เดี๋ยวมาดูฝีมือเด็กๆกันค่ะ
ได้ยินเสียงปลาอยู่แถวๆนี้ มันน่าจะขึ้นมางับน้ำอีก
มามานี่มา มา มา แอม เฮ้ยแต่มันกินมันมันไม่ปล่อยอ่ะ
ไม่ได้เลยครับ ตอนตกปลาก็มีอุปสรรคหลายอย่าง ทั้งเบ็ดฟู่พันกันครับ แล้วก็ไม่แถมยังไม่ได้ปลา แล้วก็ตกได้กิ่งไม้
หนูทำเบ็ดพันไปหลายรอบมากเลยค่ะ แต่ตอนนั้นตกปลาได้แล้ว เอาดึงซะเบ็ดงอเลยค่ะ แล้วพอขึ้นมาเหยื่อเหลือแค่ครึ่งเดียวค่ะ ไม่เสียใจเลยค่ะ เพราะว่าเวลามีเยอะวันหลังค่อยมาตกได้ค่ะ ไม่ได้ปลาก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ขอให้ได้หญ้าไปให้วัวค่ะ
เดี๋ยวจะมาเล่นน้ำกันทั้งหน่อยครับ ไม่ได้ปลาก็ได้เล่นน้ำก็ยังดีครับ ให้ชื่นใจเย็นๆ น้ำเย็นๆ ไปซื้อปลาตลาดกิน
นักหาปลารุ่นจิ๋ววันนี้โชคไม่ดี แต่กำลังใจดีมากเลยค่ะ ไม่ได้ปลาก็ไม่เป็นไร วันหน้าค่อยหาใหม่ ไหนๆก็มาแล้ว ลงน้ำกัน เด็กๆรู้ว่าบริเวณไหนเล่นน้ำและปลอดภัย เด็กกับน้ำเป็นของคู่กันจริงๆค่ะ
มะนาว อย่าไปที่ลึกนะ
หนึ่งวันของฟลุกและมะนาวไปเที่ยวเล่นตามประสาเด็ก ช่วยงานครอบครัว เป็นบทเรียนชีวิตที่น่าสนุก ได้ทำ ได้เล่น ได้ช่วย เด็กๆชอบมากค่ะ
ทางนู้นเลยครับ
คุณตาสมบัติ คุณตาของฟลุก ยกขบวนเด็กมาเก็บอาหารโปรดของแพะ กระถิน ปอกระสา กินกันทีนึง เป็นคันรถแบบนี้เลยค่ะ
มันจะแทะเปลือกและใบครับ
มา
เราต้องทำบันไดไว้ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ไม่เอาเลย ว้า ไปเอาไปให้แพะกัน โอ้ย แพะ แพะบ้านผมมียี่สิบตัวครับมันจะกินกระถินกับปอกระสาครับ เป็นของโปรดของมัน กินวันละสามครับ เช้าแล้วก็กลางวันแล้วก็เย็นครับ แพะร้องแบบนี้ครับแบ้ มันร้องพร้อมกันสองตัวครับมันร้อง พร้อมกันเลย ตัวเล็กผมก็ให้นมมันพอเวลามันกินมันก็จะร้องด้วย
น้องไม่แม่นแม่นแม่
น้องยังไม่หิวครับ
ถ้ามันหิวมันจะทำยังไง
ถ้าหิวมันก็เวลาผมถือขวดนมมันก็จะวิ่งมาแล้วมันก็ร้องร้องอย่างเดียวครับ
เอ้ย หนักอะ นอนแล้ว
มันยังอายุน้อยอยู่ครับและมันแม่มันก็ไม่ยอมให้กินนมแพะมันน่ารักตรงที่ขนมันนิ่มครับ หางมันก็เวลาสายก็น่ารักครับ มันดุกดิกดุกดิกดีครับ ถึงเงินนะ
ป้อนให้น้อง
ทั้งฟลุกและมะนาวคงไม่เหงา เพราะว่ามีเพื่อน มีหน้าที่ต้องดูแล เป็นพี่เลี้ยงสัตว์ ทั้งแพะทั้งวัว ได้ฝึกฝนอะไรหลายอย่าง ได้แบ่งปันความรัก ความเมตตา น่ารัก แล้วก็มีความสุขมากเลยค่ะ
มันเคี้ยวกำลังหุบ หุบครับ มันเคี้ยวมันเหมือนมันกัด เหมือนกัดผักครับผักกรอบๆอะครับ กรุบกรุบเลยครับ แถวๆบ้านผมก็จะนิยมเลี้ยง วัวแล้วก็แพะ แล้วก็ไก่ไข่ครับ ฟันมันยังขึ้นไม่เยอะเนี่ยฟันมันเลี้ยงได้หน่อยเดียว
เดี๋ยวคุยภาษาน้องฮะ งอ งองอ วัวที่บ้านร้อง งอ อันนี้ตัวชื่อว่าถุงเงินค่ะ ไอตัวนู้นชื่อว่าถุงทองค่ะ เราต้องดูแลเขาให้เป็นอย่างดีค่ะอย่าให้เขาไปกินมั่วค่ะ บำรุงรั่ว เรื่องอาหารเม็ดด้วยค่ะแล้วก็เกลือค่ะ ให้อาหารเขาตอนเช้าแล้วเขาก็จะลุกกินบ้างนอนบ้างค่ะ ตอนเย็นก็มาให้เขาอีกที ถ้างัวเขาเวลาเขาไม่ชอบให้แตะเขาจะสะบัดหัวทิ้งแล้วก็พยายามจะขวิดค่ะ
ถุงทองอายุสามเดือนกำลังฝึกกินหญ้า หญ้าอ่อนๆที่มะนาวเพิ่งเก็บมากำลังพอเหมาะ
เอาไปขายโลละ
ถูกใจเลยค่ะ
สองร้อยหรือร้อยกว่าได้เลยวันหยุดเป็นวันที่สนุกมากเลยค่ะ
หาปลาเอาปลาไปขายทำกินครับ
หนูได้ช่วยงานคุณยายด้วยค่ะ
เด็กในเมืองก็เก่งคนละอย่างครับแต่แถวบ้านเราก็เก่งเรื่องการเอาชีวิตรอด หาปลา จับปลา เลี้ยงวัว เลี้ยงแพะ ตามภาษาคนแถวๆบ้านครับ สบายครับอยู่บนบ้านแบบนี้ก็สบาย
นี่คือหนึ่งวันในวันว่างของฟลุกและมะนาวสองเพื่อนซี ยังมีเรื่องราวแบบนี้ในรายการทุ่งแสงตะวัน และเป็นเรื่องราวที่ยังคงมีอยู่ในชนบท เด็กๆได้เรียนรู้ตามฤดูกาลได้ความรู้ได้สนุก แล้วก็ได้ช่วยงานบ้านด้วยค่ะ ใครมีเรื่องราวต่างๆแบบนี้แลกเปลี่ยนกันได้ในทุ่งแสงตะวันนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ